โคตรคัมภีร์ W213 นะครับตัวดีเซลนะครับประกอบนอกประกอบไทยต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้มาชมกัน คันนี้ก็จะเป็นตัวประกอบนอกนะครับเดี๋ยวจะให้น้องบุญพาดู
ก็คร่าวๆเลยรถปีเดียวกันนะครับเป็นปี 2016 แต่คันเนี้ย พิเศษคือตรงเนี้ยแรปใสรอบคันเลยนะ แล้วก็มีเปลี่ยนเบรกมาจุดสังเกตของรถประกอบนอกหรือ CBU จุดแรกเลย scuff plate จะเป็นแบบเรืองแสงนะครับแล้วก็ trim จะเป็นลายไม้
โอเค
จะเป็นไม้จริงพี่อันเนี้ย
แสดงว่าอีกคันหนึ่งเป็นคาร์บอน
ถูกต้อง
ใช่พี่ด้านหลังก็จะมีแอร์หลัง แบบนี้ เป็นแบบนี้ถ้าของตัวประกอบนอกเห็นไหม
อ่า
จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูประกอบไทยอีกทีนึง
โอเค
ว่ามันแตกต่างยังไงบ้าง
โอเค
เนาะซึ่งคันนี้มันข้อดีของมันเลยนะก็คือได้เบรกคู่หน้าที่เป็น AMG สีเทาแบบนี้นี่คือเบรกแท้เป็นตัวประกอบนอกและใส่รอบคันเบรกแท้แต่จะเป็นแค่คู่หน้า
อืม หมายความว่า
คู่หลังไหม
ลูกค้าเปลี่ยนมา
ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วพี่ประมาณแบบเกือบแสนเนาะเพราะว่าคู่หลังเนี่ยจะไม่มี
อ๋อ โอเค
เพราะว่าด้านหลังก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า
ครับ
ไว้แล้วนะครับผมด้านหลังก็มีสปอยเลอร์คาร์บอน ducktail แบบนี้แล้วก็ด้านล่างปลายท่อเป็นเหมือนแบบ E63
E63 ใช่
ทรง E63 พี่จะเป็นแบบนี้
แสดงว่า E63 มันเป็นทรงนี้
ใช่พี่จะเป็นทรงคล้ายๆแบบนี้แต่เนี้ยเขาเปลี่ยนแค่
โอเค
diffuser ท้ายแต่ท่อไม่ได้เดินออกจริงนะ
ครับ
E20D เนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไปนะเพราะคันที่แล้วก็ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเข้าใหม่ไปอีก2คัน
ครับ ครับ
ซึ่ง2คันนี้ไม่ใหม่เท่ากันเลย 85,000 เท่ากันเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล4สูบ
เท่ากัน
2,000 จุกจิกไหมก็ไม่ได้จุกจิกอะไรทั้ง plug-in ทั้งดีเซลแหละแต่ก็ดีเซลดูเรื่องของอะไรบ้างบุญ
มี EGR นะครับ
ครับ
พูเล่หรือลูกรอกสายพานหน้าเครื่องเนาะแล้วก็ใหญ่ๆเลยก็จะเป็นพวกคอยดีกับหัวฉีด
ลัง
ซึ่งพวกนี้ก็ทำทุกๆแบบประมาณ 5-6 หมื่นโลหรือแล้วแต่สะดวก
ครับ
แต่ก็แนะนำไม่เกินนี้
ก็ล้างถ้อยดี ล้างถ้อยดีซะด้วยนะครับผมจริงๆดีเซลก็ควรที่จะล้างถ้อยดีอยู่แล้ว
แล้วเรื่อง AdBlue ครับ
นะครับ เรื่อง AdBlue จริงๆผมมองว่าจะปิดก็ไม่ปิดอันนี้ผมพูดไงดีมันเป็นสองสำนักกันเนาะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยปิด
อืม
AdBlue บางคนก็บอกไม่ปิด AdBlue แล้วทำกันอันนี้ผมว่ามันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนดีกว่าแต่ถ้าสไตล์ผมเติม AdBlue ไปมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่
ซึ่งถ้ามันขึ้น fault หรืออะไรพวกนี้เราเปลี่ยนดีกว่าหรือว่าอยากจะโค้ดปิดอันนี้แล้วแต่ศรัทธาของคนแต่ด้วยสไตล์ผมเป็นคนชอบรถมาเดิมยังไงเราก็ทำอย่างนั้น
ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันเยอะ
ครับ
ใช่แต่
ตอนนี้จริงๆแล้ว
ผม
AdBlue มันกี่บาท
AdBlue
1,000ปะ
พันกว่าบาทมั้งพี่
ถังหนึ่งอะ
ใช่ไหม
ใช่คือจริงๆมันเติม2ลิตรมั้งรู้สึกอะประมาณ 1,200มั้งประมาณเนี้ยผมให้ไม่เกิน1,500ซึ่ง
เออ
AdBlue ทำหน้าที่อะไรบุญ
พูดกันให้เข้าใจง่ายมันทำให้ไอเสียน่ะกลายเป็นน้ำเพื่อลดมลพิษ
มันฉีดก่อนออก
ประมาณ ใช่
ทำให้สะอาดขึ้น
อืม ครับ
ถ้าพูดง่ายๆเนาะพี่เนาะมันทำ
ทำให้เผาไหม้แล้วเกิดมลพิษน้อยลง
ครับ
ตามมาตรฐานยูโร 6
เออ
ซึ่งมันน่ากลัวไหมมันไม่ได้น่ากลัวนะบางคนเขาบอกกลัวเรื่อง AdBlue ผมก็เลยงงว่าก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ
เสียอะไรก็ซ่อมตามนั้น
ใช่ซึ่งการ service ในนั้นผมว่ามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยบางคนบอกเฮ้ยเป็นแสนเป็นแสนยังไงบางทีเปลี่ยนแค่เซ็นเซอร์อะไรก็หายแล้วซึ่งบางทีมันมีหลายอาการไปให้คนที่เขามีความรู้เช็คดีกว่า
ใช่
ครับ
เนาะอย่างเงี้ยมองข้างหน้าเนี่ยมองไม่ออกว่าไหน CBU CKD CBU คือประกอบนอก CKD คือประกอบไทยซึ่งออปชันมันก็จะต่างกันคือเดี๋ยวนี้มันกลับกันแล้ว
อืม
สมัยก่อนเนี่ย CBU เนี่ย ออปชันจะเยอะถูกป่ะพี่สมัยก่อนเนาะพวกรถ
ครับ
grey พวกรถ CBU ออปชันจะเยอะกว่าแต่กลับกลายเป็นว่าสมัยนี้ CKD ให้ออปชันเยอะมากยกตัวอย่างเช่น GLC ที่เป็นตัวล่าสุดเนี่ยโหออปชันเขาเต็มเลยนะตัวที่ประกอบไทยเต็มมากจริงเนี่ย
มีทุกปุ่ม
ใช่ดูไม่ออกเห็นปะดูไม่ออกจริงใครชอบเบาะดำชอบประกอบนอกสไตล์คนชอบเบนซ์ประกอบนอกไปคันนี้ พูดราคาเลยไหม
อืม
1,499,000
อืม
ไปคันนี้นะ คันนี้ประกอบไทยได้ของแต่งอะไรบ้างเราพูดกันถึงของแต่งก่อนละกันเพราะว่ามันเห็นได้ชัดที่สุดตรงนี้กรอบเป็นคาร์บอนนะครับหูกระจกทั้ง2คันนี้เป็นคาร์บอนทั้งคู่นะเปลี่ยนมาทั้งคู่พี่เปลี่ยนมาทั้งคู่2คันนี้ไม่มีชนหนักครับไม่ต้องเป็นห่วงมีเก็บสีทั่วไปแต่ไม่มีชนหนักใช้คำนี้เลยนะไม่มีชนหนักเนี่ยเห็นปะ
เปลี่ยนมา
กรอบคาร์บอนอันนี้ก็คาร์บอนเหมือนกันคนละสำนักอาจจะคนละลายกันนิดนึง
ครับ แล้วสิ่งที่ต่างกันคืออ๋ออันนี้มีโหที่จับเป็นคาร์บอนด้วย
อ่ะตรงนี้ก็คาร์บอน ที่จะเป็นคาร์บอนแต่คันนี้จะเป็นที่จับแบบออกแบบ
ดำด้าน
ดำด้านเห็นปะตรงนี้จะเป็นดำด้านดำด้านอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ โอเคโอเค
สิ่งที่ต่างกันของ2คันนี้เราไม่นับเรื่องสีเบาะนะ
อ่า
สีเบาะเนี่ยจริงๆตัวประกอบนอกก็มีเหมือนกัน
อืม
โอเคไหมแต่เนี้ยประกอบไทย
อืม
สิ่งที่แตกต่างเลยด้านข้างที่บุญบอกเมื่อกี้ที่มันจะมีแสงมาตัวประกอบไทยจะไม่มี
ครับ ครับ
หน้าจออะไรเหมือนกันหมดพวงมาลัยเหมือนกันหมดแต่จะมีเพิ่มมาก็คือ Head Up Display
ครับ
อยู่นี้เห็นปะจะมีร่องอยู่นี้ Head Up Display แล้วก็ตรงคอนโซลกลางจากลายไม้จะเป็นคาร์บอน จะเป็นทีมคาร์บอนแบบนี้พี่
อ๋อ แสดงว่ารถประกอบไทยได้ Head Up Display
ใช่
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องแล้วพี่
เว้ยแต่ลายคาร์บอนมันก็สวยว่ะ
สวยไม้ก็สวยสวยหมดเลยทั้งคู่อ่ะพี่เห็นปะ
แต่ผมชอบเบาะสีนี้
อ๋อสีแบบเขาเรียกสียังไงอ่ะ
สีส้มๆอิฐ
คอนยักษ์เหรอ
อ๋อคอนยาก
เออ รู้หน่อยรู้หน่อย
ถ้าข้างนอกดูไม่ออกข้างนอกดูไม่ออก
ทำเออดูข้างในมันต้องดูข้างในเดียวเนาะ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าประกอบนอกเนี่ยตัวปี 2016 ซึ่งประกอบไทยเนี่ยมันจะอยู่ในปลาย 2016 เข้า 17 18 อารมณ์ประมาณนั้นซึ่ง2คันนี้
ครับ ครับ
2016 เหมือนกันแต่คันนี้เป็นปลาย 2016 ที่ได้ประกอบไทยมา
อืม ครับ เอ้ยผมรู้แล้วอย่างหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จอแอร์
แม่นมากมีจอปรับอุณหภูมิกับแรงลม
มีช่องแอร์ตรงนี้คันโน้นไม่มีช่องแอร์ตรงนี้ม่านเหมือนมีเหมือนกัน
มีเหมือนกันพี่
เนาะ
มันต่างกันมากไหม ก็แล้วแต่คนมองเนาะบางคนก็ชอบเบนซ์ประกอบนอกถูกไหมบางคนก็ชอบประกอบไทยเพราะ
อืม
option มันเยอะ
อืม
อันนี้มันแล้วแต่จริงๆพี่
มันเป็นความเชื่อเล็กๆด้วยบางคนเขาบอกว่าเบนซ์ประกอบนอกมันเงียบกว่าเคยขับมาหมดแล้วนะผมว่ามันแทบจะเหมือนกันเลยอะ
มันอาจจะเป็นใน
ใช่
ความรู้สึกเปล่าวะ
ลักษณะว่า สมัยก่อนอาจจะใช่แต่สมัยนี้มันไม่ได้แบบ
เพราะเทคโนโลยีมัน
มันไม่ได้เห็นชัด
เท่ากัน
คนไทยก็เก่งอ่ะถือว่าโรงงานเบนซ์ก็ประกอบกันดีซึ่งผมว่าอันนี้แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความเชื่อจริงๆโอเคไหม
ขนาดนั้นนะ ใช่ แล้วแต่ชอบ
ตอนผมเด็กๆอ่ะ ผมได้ยินบ่อยมากเลยเบนซ์ต้องซื้อประกอบนอกประกอบไทยลมเข้า
ก็แต่ก่อนมันมีแต่ประกอบนอกอะพี่มันไม่มีประกอบไท
<laughs> ไม่รู้
ใช่
ยใช่ไหมเพราะว่าประกอบไทยมันเพิ่งมาแรกๆคนก็เลยแบบประกอบไทยจะไหวเหรอวะคนเยอรมันดิวะอารมณ์ประมาณนั้น
ดิ เออ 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 แต่
ประมาณนั้น
คือมันอาจจะเป็นความเชื่อแบบนั้น
จริงๆจริงๆมันเท่ากันเนาะ
ใช่พี่อ่ะดู
หรือว่าเราลองขับดูความรู้สึกต่างกันไหม
เหมือนกันเป๊ะเลย
แยกไม่ออก
<laughs> ผมแยกไม่ออกเอาง่ายผมแยกไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวทำอีกเดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
อันเนี้ยให้ดูด้านหลังอ่ะดูด้านหลังนะที่บอกว่าปลายท่อเนี่ยเห็นปะดูไกลๆ
อ่ะ อืมอ่ะบุญลมหน่อย
ปลายท่อที่ อันนี้ของ E63
ครับ
นะครับที่แต่งเพิ่มมาซึ่งอันนี้ของเดิมของเขา
อืม
สปอยเลอร์คนละสไตล์
ครับ
แบบนี้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไรน่าจะเป็น PSM นะที่เขาเรียกกันอันนี้ก็เป็นแบบทรง
อืม
AMG ทั่วไป
อืม
ซึ่งเป็นดีเซลเหมือนกันฝาท้ายอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดไม่มีชนไฟท้ายเป็นแบบ Stardust
อืม
นะเนี่ยทั้งคู่เอาง่ายเหมือนกันล้อเหมือนกันเป๊ะ AMG 5 ก้านขอบ 19 นิ้ว
ครับ
เหมือนกันเป๊ะเนี่ยดูไม่ออกวางยังไงก็ดูไม่ออกแต่ที่ดูออกเลยว่าคนขับ2รุ่นนี้นะหนึ่งเลยสิ่งที่คุณจะได้เลยนะ Burmester กับหลังคา panoramic glass roof ทั้งคู่เพราะตัวที่เป็น Facelift กับตัว 214 ในดีเซลไม่มี panoramic glass roof กับ Burmester get ผมป่ะ
ไม่มีหลังคาแก้ว
ใช่คือเท่ากับว่า2คันนี้เป็นรุ่นสุดท้าย ถูกต้อง
พาดูลองสตาร์ทแล้วเปิดหลังคาแก้วให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้พี่
ต้องมีคนอยากดูแน่เลยว่าหลังคาแก้วมัน
อ่าได้
ใหญ่ไหม
โอเค จากคันนี้แล้วกัน
เดี๋ยวให้บุญสตาร์ทก็ได้
ข้อดีของ Mercedes-Benz ผมอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
Benz เนี่ยเขาจะเรียกว่า Panoramic Glass Roof
ครับ
แต่ถ้าอย่างอื่นๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า Panoramic Roof
ครับ
ทำไมถึงเป็นว่า Glass Roof ของ Benz เพราะเขาเป็นหลังคาแก้ว
ครับ
หลังคายาวเนี่ยคุณอย่าเรียกว่าหลังคาแก้วทั้งหมดอันนี้ไม่ถูกเขาเรียกว่า Panoramic Roof ซื้อรถต้องซื้อกับคนที่
ใช่
ให้ความรู้นะครับเห็นปะและเป็นจริงๆซึ่ง Ambient Light เนี่ยมันเต็มคันมากๆทั้ง2คันเนี่ยมันเหมือนกันหมดอ่ะเห็นปะซึ่งมันกว้างมากๆมากๆเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
จะขับเองก็ได้ผู้บริหารนั่งมีคนขับก็ได้เหมือนกันเพราะด้านหลังเนี่ย legroom ของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างโอเคไหมเนี่ย
ครับ
headroom เนี่ยแอร์มีตรงนี้ทั้งหมดอาจจะนั่งสมมติเนี่ย
อืม
มันเป็นในระดับที่นั่งสบายมากๆซึ่ง
อืม
E-Class Diesel ของเขานะ มันไม่ใช่โช้คถุงลม สำหรับใครที่กังวลเรื่องโช้คถุงลมนะผมบอกเลยว่าดีเซลไม่ใช่โช้คถุงลม
อืม
เป็นโช้ค ทั่วไปถูกป่ะบน
เป็นโช้คน้ำมันเป็น coil spring ทั่วไปครับ
นั่นแหละครับอาจจะใครที่อาจจะไม่ชอบแบบเฮ้ยไม่ได้ต้องการความนุ่มแบบถุงลมต้องการแบบไม่อยากไม่แน้นแพงเกินไปหรืออะไรอย่างนี้ผมว่าดีเซลตอบโจทย์อยู่แล้วตัวนี้เป็น option ครบอยู่แล้วพี่ลองนั่งดู
บนลองเปลี่ยนสี Ambient Light หน่อยเนาะ
ได้ครับผม
เปลี่ยนสีได้กี่สี ประกอบนอกประกอบในสีเท่ากันปะ
64เฉดสีเท่ากันแต่ถ้าตัวประกอบไทยเนี่ยมันจะปรับเป็น2สีได้
เลือกได้เลย
เนี่ย 64เฉดสีเลือกได้เลย
อยากได้สมมุติอยากได้ชมพู อันนี้แดงละ
อืม
อันนี้ม่วง
อืม
อันนี้เขียว
คือจริงๆ 2-3เป็นรุ่นที่ฮิตมากนะพี่เพราะว่าแม่งแบบอลังการจอยาวจนแบรนด์อื่นเขาก็เริ่มมาทำจอยาวกันเพราะเบนซ์
จริง
กลับกลายเป็นว่าตัวล่าสุดเนี่ยไม่ใช่จอยาว
จอสั้นละ
เป็นจอกลาง
เปลี่ยนเออเข้าใจ
Ambient Light นะครับ64เฉดสีเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้ปรับแยกโทนหรือว่าอะไรนะอันนั้นจะไปอยู่ใน plug-in
อืม
เนาะใช่พี่ตัว2018ที่เราขายไปก่อนหน้านี้สีขาว
ครับ
มีที่เป็นแยกสีใช่
มี แยกสีได้
แต่เนี่ยจริงๆแค่นี้ก็หรูแล้วเนาะ
อืม
ดูดิโอ้โหพี่ เนาะ
เหมือนยานอวกาศอะ
ผู้หญิงก็ขับได้
อืม
ผู้ชายก็ขับได้
พาวนรอบนึงปะอยากรู้ว่าเงียบขนาดไหน
ได้เปิดประตูแป๊บนึง
เดี๋ยวจะถ่ายแบบ ให้คนฟังเสียงนะว่าในรถมันเงียบขนาดไหน
อื
อันนี้คือเราแบบ
ม
ไมค์ไม่ได้เปิด noise cancellation
อืม
อยากให้รู้สึกว่าแบบนั่งวนๆไปกับเราเนี่ย
ครับ
มันดีขนาดไหน
ได้เลยครับพี่
เนาะ
ผมว่าอาจจะเนี่ย
ให้บุญลองขับเล็กๆน้อยๆวนๆ
นั่งโดยรวมพี่อย่างพี่สูงเป็นไง E-Class
ผมชอบ E-Class อยู่แล้วผมเป็นคนชอบซีรีส์5
อ่า
E-Class มันเป็นรถที่นั่งสบายอะ
อืมอืมอืม
นั่งไกลก็สบายและอีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นดีเซลอะ
อ่า
ก็ service ง่ายอะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
แล้วก็น้ำมันดีเซลก็ถูกถูกไหม
อืมอืมอืม
เออ
ซึ่ง มันจะมีคนถามแน่เลย
อืม
ต่างซีรีส์5ยังไงทำไมราคาแบบอาจจะสูงกว่าซีรีส์5
ต่างจากซีรีส์ 5 ยังไง
พี่มีความเห็นว่ายังไงว่า
ไป
ทำไมทำไมถึงราคาสูงกว่าซีรีส์5นิดนึงอ่ะประมาณแสนแสนหน่อยหน่อย
ก็เบนซ์มันแพงกว่า BM อยู่แล้วอะ
อ่า
ยังไงมันตอนป้ายแดงมันก็แพงกว่า
อือฮึ เราพูดตรงๆเลยนะ BM แม่งขับมันกว่าแต่เบนซ์ดีเซลแม่งนุ่มกว่าอันนี้เราเทียบแค่ดีเซลนะเราไม่ได้เทียบว่า plug-in hybrid อะไรนะคือ plug-in hybrid อะแม่งนุ่มกว่าอยู่แล้วแหละ
ถูกต้อง
แต่เราเทียบว่าดีเซลสองแบรนด์เนี้ยเป็นยังไงเนาะพี่แต่สิ่งที่ผมอาจจะยอมจ่ายหรือลูกค้าอาจจะยอมจ่ายคือเพิ่มตังมา100,000เนี่ย
เข้าใจเข้าใจได้ ครับ
ได้หลังคาแก้ว
อ่าใช่
ได้ Burmester
อืม
แล้วแบบมันครบอะผมว่ามันครบนะมันดูไม่เก่าผมใช้คำนี้ของ213คันนี้ใครไม่จะเชื่อว่าคันนี้ปี16อะ
อืม อืม บนขวาเดี๋ยวขวาไปกลับรถปั๊มน้ำมันดีกว่า
อ๋อโอเคได้ครับ
อืม
เนี่ยเงียบไหม
โอ้สุดยอดแล้วผมบอกเลย
ต้องขออภัยนะผมไม่ได้ติดไมค์นะเดี๋ยวผมใช้ไมค์ built-in ในกล้องนะมันอาจจะเสียงแบบไม่ได้คมมาก
อืม ซึ่งผมมองว่ามัน คือสองคันนี้ขับเหมือนกันนะอ่ะ
เอาคันนี้เอาคันนี้ก่อนอ่ะ
เอาคันนี้พอคือคันนู้นไม่ต้องลองหรอกเพราะว่า
มันเหมือนกัน
มันเหมือนกันเชื่อผมเถอะมันเหมือนกันแต่ก็อยู่คุณค่าทางใจเนาะ
อืม อืม เป็นไงบนช่วงล่างมีเสียงอะไรไหม
ไม่ก๊อกไม่แก๊กหลังคาไม่มีเสียงครับ
ไม่ก๊อกไม่แก๊กหลังคาไม่มีเสียง
เงียบนิ่ง
เงียบกิ๊บ
จะนั่งก็สบายจะขับก็สบาย
อืม
ได้ทั้งคู่อยู่ที่ชอบว่าชอบนั่งหรือชอบขับ
อืม
อืม
แต่อย่างถ้าถามบุญขับรถ feeling แบบนี้บุญ happy นะ
เนาะ
ใช่
พี่นั่งข้างหลังโคตรสบายเลยอะ
ใช่บางคนเขากลัวว่าขับซีรีส์5หรือ E-Class ใหญ่ไปพี่มีความเห็นยังไงบ้าง
ไม่จริงขับได้
อืม มันไม่ได้ใหญ่เกินกว่าซีรีส์3หรืออะไรขนาดนั้นเลยอันนี้ผม
มันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิด ไอ้ที่ใหญ่อะคือ S Class กับ Series กับ Series 7
ซีรีส์7
<laughs> อ่าใช่
อันนั้นน่ะใหญ่จริงต้องใช้ความสามารถในการขับนิดนึง
ใหญ่และยาว
นิดนึงอ่ะใช้คำว่านิดนึง
แต่อย่างเงี้ยอันเนี้ย แม่ผมขับได้อ่ะเออ
ผมบอกเลยนะการกะระยะไม่ได้ต่างจากซีรีส์3 หรอกเออไม่ได้ต่างมันไม่หนีบางคนบอกว่าเฮ้ยรถมันใหญ่ไปผมบอกเลยนะรถใหญ่หนึ่งมันดีอย่างหนึ่งคือ
ไม่ไม่ต่าง
วันหนึ่งที่เราของเยอะอะ
อืม
แม่งไม่อึดอัด
ใช่
ถูกครับ
แล้ว E-Class หรือซีรีส์5เนี่ยแหละอ่ะ
อืม
แม่งราคาต่างจากพวกซีรีส์3กับ C Class เนี่ยนิดเดียว
ครับ
ซึ่ง C 220D อ่ะพี่ก็รู้ราคาอยู่แล้วว่าตอนนี้ขายราคาเวอร์ขนาดไหนอ่ะ
อืม จริง
ขายกันแบบ1.6 ล้านอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ข้อดีของมันอย่างหนึ่งเลยนะถ้าเทียบกับชนกับ E-Class นะข้อดีของ
อืม
C Class อย่างเดียวเลยคือได้เบาะแดง
อืม
ใช่
นอกนั้นนะการขับขี่ผมบอกเลยว่ายัง E-Class ก็ดีกว่า
อันนี้เราพูดถึงอะไร205ป่ะ
205 พี่ที่เป็น C 2 0 D AMG อ่ะ
เออมันก็
ผมก็เลยบอกที่โหราคาขึ้นเป็นพระสมเด็จเลยอ่ะแต่
ทั้งที่อันนี้คือ ใหญ่กว่าเงียบกว่า
ใช่การเก็บเสียงทำได้ดีกว่าออปชั่นเยอะกว่า
ใช่
ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะ
เออแล้วแต่ชอบแต่ผมมองว่าถ้าคุณจะเสียตังค์แล้วคุณเอารถใหญ่อะ
เออ
ยังไงก็คุ้มกว่า
คุ้มกว่าแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอออยากขับเล็กๆกระทัดรัดอยากได้เบาะแดงอ่ะอ่ะโอเคก็แล้วแต่จริงๆอะพี่
อืม ไม่รู้ว่าชอบบอลนี้
ผมเป็นคนชอบเบาะสีดำกับเบาะสีน้ำตาลอยู่แล้วไม่ว่าจะซีรีส์5หรือ
อืม
E Class นะผมได้หมดอะ
อืม
แต่เบาะแดงด้วยวัยด้วยมันอาจจะแบบ
นิดนึงว่ะ
ไม่ใช่เราเท่าไหร่แต่ถ้าเราขับอยู่มหาลัยก็ไม่แน่
เออ อ่าใช่ใช่
ที่จะเป็นเบาะแดงถูกไหมพี่
แบบ
ใช่
วัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นหน่อย
เออใช่
ขึ้นปั๊มเลย เออ เห็นปะ ยังไง
อืม
นิ่ม
สบายไหม
มันแทบไม่รู้สึกเลยว่าเป็นรถดีเซลอะ
อืม
บางคนชอบแบบเฮ้ยเสียงมันดังเปล่าไม่ดังนะเว้ย
พี่มันไม่ใช่แบบ20
เออ
ปีที่แล้วที่แบบว่าเฮ้ยรถดีเซลมาใหม่ๆแล้วเสียงมันจะดังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วพวงมาลัยปรับไฟฟ้าได้นะ
ไม่ใช่เออ อืม
อ่ะดู เห็นนะ
เออ
อ่ะปรับได้ เนี่ย
เรียกได้ว่าออปชั่นครบอะ
อ่ะ ใช่อาตีไปคันนี้86,000คันนู้น85,000
ชอบคันไหนเลือกคันนั้น
เออชอบคันไหนเลือกคันนั้นชอบเบนซ์ประกอบนอกประกอบไทยคันนี้1,599,000
ครับ
อีกคันหนึ่ง1,499,000ต่างกัน100,000อันนี้พี่ไป weight กันดูเพราะว่าผมเลือกให้ไม่ได้จริงๆเพราะรถที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งไม่มีชนผมรับประกันเลยไม่มีชนหนักพี่จะเอาช่างที่ไหนมาตรวจ ก็ได้แล้วแต่แต่มีเก็บสีบ้างทั่วไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคันไหนเก็บสีบอกเก็บสีคันไหนไม่เก็บสีบอกไม่เก็บสีคือพวกผมตรงและอย่างหนึ่งพี่เอ็มเขาก็เน้นย้ำว่าเฮ้ยคือผมพวกเราเนี่ยให้ความรู้กันจริงๆ
อืม ครับ อืม
พวกผมเนี่ยมีความรู้กันจริงๆในเชิงที่แบบว่าแม้กระทั่ง option ในเรื่องเครื่องว่าเป็นเครื่องอะไรอย่างอันนี้รู้สึกเป็นเครื่อง654
OM 654
OM
ใช่ไหม
654ครับผม
เป็น654เห็นไหมคือผมไม่ใช่มาบอกว่ามีความรู้ ไปมั่วซั่วคือผมต้องรู้จริงก่อนคือรู้ให้มากกว่าลูกค้า
อืม
อย่างบางที่คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายกันยังไงแล้วกันเนาะแต่ดูของผมได้ประโยชน์ผมว่ายินดีด้วยแต่ถามถึงว่าการที่มาดูผมคือถ้าจะถามรถเนี่ยอันนี้ผมขอนิดนึงจะถามรถเนี่ยคือมาถามได้นะผมไม่ได้ซีเรียสแต่ก็ถามรถที่อยู่ในร้านของผมดีกว่า
อืม
คือในร้านคนอื่นอ่ะผมตอบไม่ได้เพราะหนึ่งไม่ใช่รถผมผมไม่รู้ประวัติหรือว่าอะไรแบบนี้คือผมไม่รู้จริงๆผมเลยบอกว่าผมตอบไม่ได้คือมันอาจจะดีมันอาจจะไม่ดี
ตอนนี้มีส่งรถร้านอื่นมาถามเรา
ซึ่งบอกว่า
ตอบไม่ได้
มีพี่คนนึงบอกว่าน้องเอิร์ธดูให้พี่หน่อยคือผมบอกตรงๆว่าผมตอบไม่ได้ผมไม่ได้โกรธอะไรนะแต่คือผมตอบไม่ได้ผมไม่รู้ว่ารถเขาเป็นยังไงผมก็ไม่ได้อยากจะไปให้ร้ายหรือให้ดีหรืออะไรยังไงเพราะมันไม่ใช่รถเรา
อืม
เราเลยตอบไม่ได้แค่นั้นเองพี่แต่ถ้าจะมาถามความรู้เรื่อง option พี่ถามผมได้แต่ถ้าเอาเรื่องของรถร้านอื่นมาถามผมเนี่ยคือผมตอบไม่ได้จริงๆ
อืม
อันนี้ก็อาจจะให้เข้าใจนิดนึงเพราะช่วงหลังมีมาโทรมาถามเอิร์ธเยอะมากจริงๆแต่ถ้าถามเรื่อง option เนี่ยโอเคผมขอสงวนสิทธิ์ในการตอบเรื่อง option กับรถร้านตัวเองละกัน
อืม
เราก็ให้เกียรติร้านอื่นด้วยเนาะเราเลยไม่พูดทั้งนี้ทั้งนั้นแม่งนั่งสบายมาก
จริงดูดิ ไม่มีเสียงช่วงล่างเลยนะเออ
เนี่ย
เงียบกริบว่ะ
ซึ่งถ้าถามว่าเป็นรถคันแรกรถคันที่2คันที่3รถให้ใครขับได้หมด
จริง
ผมบอกเลยว่าได้หมดจริงๆการ service maintenance ในคันนี้ถามว่าอย่างที่น้องบุญบอกไปเนี่ยเยอะไหมไม่ได้เยอะ
อืม
ถูกต้องป่ะเนี่ยกล้องก็เป็นแบบ360องศาแล้วก็เป็นกล้องมองหลัง
ครับ
ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ก็มีรอบคันผมบอก option เยอะกว่านี้ไม่มีแล้วเพราะตัว Facelift กับตัว2.4ไม่ได้แบบนี้ตัวนี้เป็นตัวรุ่นสุดท้ายใครจะคิดว่าปีลึกหรือว่าอะไรอันนั้นแล้วแต่พี่เลยนะไม่ต้องมาบอกผมไม่ต้องมาแจ้งให้ทราบแต่ผมมองว่ารถปีลึกขับดีไม่ดีอยู่ที่ว่า เขารักษารถมาอย่างไงถูกป่ะพี่เอ็มคันนี้8ปีแล้วกันผมต้องนับว่า8ปีเพราะว่าจะนับ9ปีมันก็เกินไปหน่อยเพราะว่า9ปีมันปี25มันเพิ่งขึ้นมาเองถูกไหม 8ปีวิ่งปีละ10,000โลโคตรจะน้อยผมบอกเลยถูกป่ะพี่
จริง ครับ
E-Class ดีเซลเนี่ยวิ่งเยอะกันหมดแล้ว
เป็นแสนน่ะ
เป็นแสนยังไงก็เป็นแสนผมเคยขายมา120,000 130,000 140,000ไปหมดแล้วพี่ซึ่ง2คันนี้มันไม่น้อยมากอยากให้คนที่ต้องการรถดีเซลจริงๆอ่ะมาซื้อนะถามผมว่าผมลดได้ไหมผมลดได้นิดหน่อยใช้คำนี้นะเพราะราคาที่เปิดมาผมว่าคุ้มกับคนที่ต้องการคุณภาพรถแบบนี้ยอมซื้อรถคันนึงยอมซื้อแพงดีกว่าผมอาจจะแพงกว่าที่อื่น 2-3 หมื่นแต่ผมตอบได้ทุกปัญหาของพี่
อืม
พี่โอเคไหมล่ะที่จะซื้อกับผม แค่นั้นเองรับ turn รถไหมรับครับเบนซ์ BM เอาหัดเวลไฟ2015 ขึ้นไป
ครับ
รับหมดเลยไม้8ไม่เกิน 8-9 หมื่นนะ
ครับ
ผมขอประมาณนั้นผมซื้อหมดเลยไปถึงที่นะพี่ไม่ต้องห่วงปิดไฟแนนซ์ได้ทันทีไม่แขวนราคาไม่เอารถไปทำผิดกฎหมายตอนนี้ข่าวโคตรเยอะพี่เอ็มไปดูมาล่าสุดมาบอกผมเป็นไงข่าวแต่ละที่
ก็เยอะบานเลยมีแบบไม่ปิดไฟแนนซ์เอารถไป
เล่าเรื่องแขวนราคาให้ผมฟังหน่อยดิที่พี่เจอในเฟซอ่ะ
มีล่าสุดแบบโดนแขวนราคาแล้วก็แบบเสียเวลา อะไรเงี้ยหลายหลายประเด็นอะแล้วก็มีคนแบบไปเม้นใต้ข้างใต้ของพี่คนนั้นบานเลย แบบผมก็รู้ว่ามันก็คนก็นุ่มก็คือบางทีเราแบบไม่พูดดีกว่าคือรู้สึกว่าเออที่เราไม่ทำอย่างนั้นอะเราเห็นมานั่งอ่านแล้วแบบเออแม่ง
แต่ต้องพูดว่าที่เราซื้อเนี่ยเราก็ต้องมีกำไรในการซื้อถูกต้องไหมแต่ผมไม่ได้แขวนราคาแล้วกันถ้ารถไม่ได้แบบว่าไม่ตรงปกที่พี่ส่งมา
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ผมไม่เคยแขวนใช้คำนี้เลยแค่นั้นเลยครับพี่
ต้อง โอเค
ไปสรุปกัน
อ่ะ
เนาะ
บทล็อกกันลูกพี่ ลองไปหอมปากหอมคอแล้วเนาะ
ไม่ได้ถ่าย YouTube นาน
เออแล้วก็
เนาะช่วงนี้วุ่นๆ
เดี๋ยวนี้จะพยายามทำให้มัน
ต้นเดือน
ให้เน้นให้ฟังเสียงช่วงล่างดีกว่าคือมันนุ่มจริงๆรุ่นเนี้ยซึ่งแบบ ในขณะเดียวกันคันนี้ก็เงียบเหมือนกัน
เหมือนกันนะเหมือนกันใช้คำว่าเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันอันนี้แล้วแต่จริงๆพี่อันนี้แล้วแต่ใครที่ชอบแล้วกัน
เออมันเหมือนกันนั่นแหละเออ ไฟหน้ามาดูไฟหน้าหน่อยมาเดี๋ยวบอกไม่ขาว
โอเค
ขาวคู่ไหม ขาวคู่
ก็ คันนู้นเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่คันนู้นอาจจะขาวกว่าหน่อยโอเคป่ะอันนี้ติดป่ะ
ครับ อุ้ยขาว
คือในกล้องมันอาจจะดูเหลืองนะเพราะว่าบางทีในกล้องอ่ะมัน ไฟมันติดเหลืองเวลาถ่ายรูปไฟมา
ใช่ใช่
เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวดูอย่างของอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาให้ service มาให้เนี่ยอย่างคันเนี้ยขาวแบบขาวใหม่ไปเลยอันนี้ก็คือแบบไม่เหลืองอ่ะผมใช้คำว่าไม่เหลืองน่าเกลียดดีกว่า
อ่า อ่า ไม่เหลืองดูดิ ขาวเหอะ
เนี่ย
แต่แค่อันนั้นน่ะมันจะออกน้ำเงินหน่อย
เพราะมันใหม่ไง <laughs> มันใหม่ไงมันเหมือนออกศูนย์ไง
มันใหม่เออ มันเพิ่งเปลี่ยนอืม
แค่นั้นเองพี่ซึ่งสองคันนี้ผมตอบเลยนะ ดีทั้งคู่
อืม
พี่เลือกเอาเองเลยวันนี้เป็นโค้ดคัมภีร์ W213 ที่เป็นตัวดีเซลที่เป็นก่อน
ดีเซล
facelift นะครับก็ประกอบนอกประกอบไทยอย่างที่แจ้งกันไปหมดแล้วซึ่งควรเก็บไหมในการซื้อรถคันหนึ่งผมว่าเป็นรถที่ราคาตกน้อยมากๆมีหลังคาแก้วและ Burmester ตัวสุดท้ายสรุปให้ฟังคร่าวๆหน่อยบนว่าได้อะไรยังไงบ้าง ภายนอกก็ได้
Mercedes-Benz E220d AMG Dynamic ปี 2016 นะครับ เลขกิโลเมตรโดยประมาณ 85,000 คันนี้ได้อะไรบ้าง ได้เบรก AMG คู่หน้า นะครับ ได้ wrap ใสรอบคัน scuff plate เรืองแสง นะครับ แล้วก็ได้ trim ลายไม้ แล้วก็มีชุดแต่งคาร์บอนพอหอมปากหอมคอ
แล้วก็ท้าย E63
ใช่ ปลายท่อ E63
1,499,000 บาท เป็นตัวประกอบไทย 2016 เหมือนกันไป 2016 นะครับ แต่ออก 2017 แต่ได้รถที่ผลิตคือ 2016 คาร์บอนประมาณนึงแต่ก็จะมีตรงกระจังหน้าตรงหูข้าง แล้วก็สปอยเลอร์คาร์บอน ducktail นะครับ Burmester Head Up Display แอร์ปรับ 3 โซน แล้วก็ trim เป็นคาร์บอน หลังคาแก้ว 1,599,000 เบาะสีน้ำตาล คันนี้เบาะสีดำใครชอบดูเท่ๆหน่อย สไตล์ประกอบนอกมีเบรกแล้วคันนี้เลยพี่ ใครชอบ option เยอะๆ ไม่ต้องมีอะไรมากแบบหอมปากหอมคอ มาคันนี้เลยพี่แค่นั้นเองง่ายมากพี่ รับ turn รถเบนซ์ BM บอกกันไปแล้วเมื่อกี้ 2015 ขึ้นไปเลขกิโลเมตรไม่เกิน 8 90,000นะครับ ส่งมาก่อนเอาผ่านเวลไฟด้วยนะ add ไลน์นี้มา @topcar88 นะครับ รูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเนี้ยเดี๋ยวพวกผมส่งให้เป็นเว็บไซต์นะครับ ตารางผ่อนอยู่ด้านล่างแล้ว ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ประมาณ 279 คือประมาณเนี่ยมัน 2.59 ถึง 2.99 เราก็เลยเอาค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือ 2.79 นะครับ โดยประมาณนี้เครดิตดีจะไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้ว 2 คันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ช่วงล่างอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหา service ให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว เครื่องดีเซลยังไงก็ประหยัดน้ำมัน ไม่จุกจิกนะครับ คือจริงๆ ไม่ได้หมายถึงว่า E 3 5 0 E จุกจิก อาจจะใช้คำว่าดูแลมากกว่า แต่คันนี้อาจจะดูแลน้อยกว่าในเรื่องของโช้คโอเคไหมอาจจะไม่มีเรื่องอินเวอร์เตอร์ในเรื่องของแบตไฮบริดแต่ซึ่งแบตไฮบริดตอนนี้ E 3 5 0 E ก็ยังไม่เห็นใครพัง ฉะนั้นแล้วแต่เลือกเลยครับ ดีทั้งคู่ หวังว่าวันนี้ก็ได้ความรู้จากพวกผมไป 3 คนน่าจะยอดเยี่ยมแล้วผมว่าใช้คำนี้น่าจะเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ถ้ามีจุดไหนที่ผมขาดตกบกพร่องเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาบอกได้นะครับ อยากได้ยังไง add ไลน์มาเลยครับ @topcar88 นะครับ ยังไงวันนี้นะครับเอิร์ธพีเอ็มและน้องบุญนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ